วับชูวับว้าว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 ทุกคนเห็นอะไร สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องกูว่างนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการทดลองอย่างหนึ่งนะครับ ผมไปดูคลิปคลิปหนึ่งมานะครับ ผมก็เลยอยากรู้นะครับว่ามันจริงหรือเปล่านะครับผม ตอนโอเค อุปกรณ์นั้นเราก็มีอันนี้เลยนะครับ น้ำแดง น้ำแดงนะครับ น้ำแดงตัวนี้ แล้วก็ไฮเตอร์นะครับไฮเตอร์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 ทั่วไปนะครับไฮเตอร์ผ้าขาว โอเคนะครับ โอเค ต่อไป เราก็แค่เอาน้ำแดงเทใส่ไปในแก้วนี้นะครับ ชูวับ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  ชูวับชูวับว้าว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  ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค ต่อไป ผมก็จะเอาไฮเตอร์นี้นะครับ ใส่ลงไปในแก้วนี้นะครับผม เราจะมาดูกันนะครับว่าน้ำแดงจะกลายเป็นน้ำสีขาวหรือเปล่านะครับผม โอเค มาถึงตอนที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว 3 5เย้แล้ว2 1 ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับว้าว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 ทุกคนเห็นอะไรชูวับว้าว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 ทุกคนเห็นอะไรไหม ฮ่าฮ่า ทุกคน เมื่อกี้น้ำยังเป็นสีแดงอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมย้อนให้ดู กันแล้ว สาม เป็นน้ำสีแดงอยู่เลย โอ้แต่ตอนนี้ เป็นน้ำสีขาวไปแล้ว โอ้ทุกคน มันเป็นไปได้อย่างไร โอ้โหแต่มันก็เป็นไปแล้วนะครับ โอ้โหเดี๋ยวผมลองกวนดูนะครับผม โอ้โห สุดยอดมาก เนี่ยผมยังมีน้ำแดงอีกนิดนึงเดี๋ยวผมลองใส่เข้าไปดู โอ้โหลงไปก็ไม่มีแล้วครับ นี่ครับ ทุกคนดู เห็นไหมครับ สีแดงไม่มีแล้ว โอ้โห มันได้ผลทุกคนมันได้ผลมันได้ผล สุดยอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกูว่าง I am free ด้วยนะครับผม อย่าลืมนะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปใหม่ ครั้งต่อไป love ทุกคนนะครับที่กดติดตาม love ทุกคนเลยครับ